越越重呢越不深，所以你可以多喝一点。
ภาพนี้น่าจะเป็นภาพแสดงประวัติการค้นพบ คาโรวีแวรีครั้งแรกโดย
很难喝哦，不好喝。
กษัตริย์พระองค์เข้ามาล่า
对，
สัตว์นะครับหลงเข้ามา
还要苦口。还有人带那个矿泉水杯来装呢，那个是那个大的那种热热的那个水。
จึงมาค้นพบ บ่อน้ำพุ แห่งนี้นะครับ Hotel สโกมัน ทางขวามือนี่เป็นถนนคนเดินนะครับ จะมีรถมา แต่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำ ก็จะเป็นทางสัญจร ของ รถราได้นะ นี่ก็เป็น เขื่อนกั้นน้ำเพื่อจะรักษาระดับน้ำทางซีโนน โรงแรมอินเตอร์โฮเทลเซ็นทรัล ซากุระนะครับ ซากุ ระ ซากุระ ยาโยอิ โนโซ รา วะ มิวาตา สึกะคิริ อิสายะ อิสายะ ดอกทูลิปบานสีเหลืองนะครับ ดอกทูลิปตูมสีแดง